สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆไส้กรอก BKP
น้องแนนจ๋า พี่เอาไข่พะโล้มาฝากจ้ะ
ฉันไม่อยากได้หรอกนะ ของดำๆพวกเนี้ย
ถึงไข่พะโล้จะดำแต่หัวใจคนทำสีชมพู
นี่ฉันจะบอกให้นะ ว่าการจีบผู้หญิงเนี่ยมันมีความเสี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณและการลงทุนด้วย ฉันไม่อยากได้หรอกนะไข่พะโล้พวกเนี้ย ไปเลยไปไอ้พวกผู้ชายเจ้าชู้
นี่ถา นั่งอมทุกข์อยู่ได้ มีอะไรก็เล่าให้ฉันฟังได้นะแก
ฉันไม่เข้าใจเลยอ่ะ แฟนฉันเวลานอนทีไรนะละเมอถึงชื่อแฟนเก่าตลอดอ่ะ
แหม ก็หยวนหยวนให้เขาไปหน่อยเถอะ เขาอะเพิ่งถูกคลุมถุงชนแต่งงานกับเธอไม่ใช่เหรอ อีกอย่างอะเขาอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว
เรื่องปรับตัวนะ ฉันน่ะไม่ได้ว่าอะไรหรอก แต่ชื่อแฟนเก่าเขาไม่ได้แปลกแบบนี้อ่ะ
แล้วชื่อมันแปลกยังไงเหรอ
ก็แต่ละชื่อที่เขาละเมอออกมาเนี่ยนะ สมชายอย่างเงี้ย ปรีชาและล่าสุดสองชื่อเมื่อคืนน่ะ ทรนงกับองค์อาจนะแกอย่างนี้ยังไม่แปลกเหรอโอ้ฉันรับไม่ได้อ่ะ
ก็ชื่อเดิมแกก็ถาปกรณ์ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวทุกคนก็รู้ฉันไปแปลงเพศมา
สนับสนุนโดยซีมาโลชั่น กาแฟพลอยใสคอลลาเจน
นี่ครับคือลูกชายคนโตของคุณท่านครับ นี่คือคุณนฤเบศครับ
แล้วเขาหายหัวไปไหนก็เพิ่งโผล่มาล่ะ
อ๋อไอ้เรื่องนี้นะครับก็คือ คุณนฤเบศคือลูกชายคนโตของคุณท่าน ซึ่งเป็นลูกของคุณหญิงใหญ่ครับ
ไม่มีใครใหญ่กว่าฉันอีกนะ
มีสิครับ ก็เมียของคุณท่านก็คือคุณหญิงใหญ่ แล้วก็ใหญ่จริงๆ เพราะอันนี้ผมกล้าการันตี
คุณเห็นมากับตาแล้วเหรอ
ผมดูมาหมดแล้วครับ
นี่คุณทะลึ่งมากเลยนะคุณทนาย
ผมรู้จักกับท่านมานานแล้วครับ
นี่คุณชาย ดิฉันเกรงว่าคุณมาเที่ยวนี้จะมาเสียเที่ยวนะคะ
นั่นแหละสิ นี่มาเลยหางยาวหรือมาเครื่องก็ไม่รู้
เอาละครับ ทุกคนอย่าเถียงอย่าทะเลาะกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเพราะนี่ก็ได้เวลาที่จะเปิดใบพินัยกรรมแล้ว
ก็เชิญเลยสิครับ
คนใช้พร้อมหรือยังครับ
เดี๋ยวคุณ ไปเกี่ยวอะไรกับพวกคนใช้ล่ะครับ
เอ้า
ทายาทสิครับ
คนใช้ก็อยู่ในบ้านก็จะได้เป็นสักขีพยานไงนะครับ
อ๋อครับ
จะได้รับรู้กันที่คุณท่านได้เซ็นใบพินัยกรรมมอบให้ใครบ้างนะครับ
งั้นรีบๆเถอะค่ะ
เอาละครับผมจะเริ่มเปิดใบพินัยกรรม
ใช่เปล่า
ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวนะคะไอใบนอกก็ดูดีแต่ใบในนี่น่าเกลียดมากเลยค่ะ
อ๋อ
มันเป็นพ่อค้าตลาดนัดยังไงก็ไม่รู้
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นของคุณหญิงใหญ่ครับอันนี้เป็นของคุณแม่ของคุณชายครับ
ใช่ครับ
อะไรทำไมน่ารักขนาดนั้น
ทีแรกคุณท่านเนี่ยไปที่สหรัฐอเมริกาคิดว่าจะมีลูกเป็นผู้หญิงก็เลยซื้อกระเป๋านี้ไว้ให้ลูกไงจะกลายเป็นผู้ชายก็เลยไม่ได้ใช้ก็เลยเอามาใส่พินัยกรรมครับ
อะไรฮะ
นี่อย่าบอกว่าไปอเมริกาแล้วซื้อถุงก๊อบแก๊บแบบนี้มา
อ๋อไม่ใช่ครับอันนี้ขากลับอันนี้ท่านไปเก็บแชร์มา
อ๋อ
เล่นแชร์นะครับ
แชร์รายปี
อ่ะเราจะได้เปิดเดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับเพราะนี่มันก็ล่วงเลยมานานแล้วนะครับ
ยัง
คุณนายคะเร็วๆเถอะค่ะ
ให้ล้วงออกมาก่อนสิครับ
โอเคค่ะ
ทุกคนเตรียมตัว
เดี๋ยวทำไมมันต้องหลายชั้นอะไรสักขนาดนี้ล่ะคะ
อ๋อคุณท่านกลัวปลวกกินครับ ต้องใส่ไว้หลายชั้น
เปิดเลยค่ะเปิดเลยค่ะ
เราจะเริ่มเปิดใบพินัยกรรมณบัดนี้
โอ้โหพินัยกรรมไม่น่าเชื่อเลย
นี่ถามจริงอะ คนที่เขามีเงินเป็นพันๆล้านร้อยๆล้านพินัยกรรมเขาเก็บกันแบบนี้เหรอ
อ้าวคุณท่านไปต่างประเทศนี่เขียนที่สหรัฐอเมริกาครับ
ทานโทษธนาคารไหนก็ให้ฝากรับฝากไม่ทราบค่ะ
เปิดใบพินัยกรรมนะครับผมจะอ่านใบพินัยกรรมที่คุณท่านได้เขียนเอาไว้เพื่อจะได้มอบมรดกให้กับใครเตรียมฟังครับ
ค่ะ อ่านเลยค่ะอย่าตะกุกตะกักนะคะ
ครับผม อ๋อเดี๋ยวก่อนฝากแว่นไว้หน่อย
โอ้โหขนาด
เอา
จะฝากทำไมก็ใส่แว่นอ่านไม่ได้ไง
ใส่แล้วมองไม่เห็น
อ้าว
มันจะใส่มาทำไมวะ
ผมใส่ไว้กันฝุ่น ผมจะเริ่มอ่านแล้วนะครับ สวัสดีทุกๆคน
สวัสดีด้วย
เอาสวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ครับคุณท่านคุณพ่อ
ตอนนี้ บ้านหลังนี้ ได้ถูกวางระเบิดไว้ และระเบิดจะระเบิดภายใน5 วินาที5 4 3 2 1 ตูมอันนี้ล้อเล่น
โอ้ย
คุณท่านมาถามว่าสนุกไหมครับ
โอ้ทนายจะล้อเล่นทำไมล่ะครับ
อันนี้ผมไม่ได้ล้อเล่นเองคุณท่านเขียนเอาไว้นี่ไงอ่านดูสิท่านเป็นคนขี้เล่น
จริงเหรอ ไอ้แกตายจะเล่นอีกนะ
ครับ
โอเคอ่านต่อเลยค่ะ
ให้เกียรติคุณท่านนิดนึงนะครับ เอาละเมื่อพร้อมแล้วณบัดนี้ เอ้า
ทำไมคะ
ทำไมเงียบอย่างนี้ล่ะครับทำไมล่ะครับนี่เปิดใบพินัยกรรมนะครับมันเรื่องยิ่งใหญ่ของบ้านเรา
เอาแล้ว
มันก็น่าจะมีซาวอะไรมันตื่นเต้นกว่านี้หน่อย
มีซาว เดี๋ยวผมทำให้ครับ
ณบัดนี้
ซาว
เราจะเริ่มเปิดใบพินัยกรรม
สาวสาวสาว
เฮ้ย เล่นอะไรซาวอะไร
ก็เล่นมุกซาว
คราวที่แล้วก็เพิ่งเล่นไปหมดรักลูกทุ่งเนี่ยฉันเป็นคนเล่นเอง
เก้าเก้า
โอ้ย
ผมก็ดูอยู่
ตลกมันก็อย่างนี้ก็เอามาวนๆกันแต่คุณหนูวนเร็วไปหน่อยนะครับ
ต้องสักปีนึงแล้วค่อยวน
เหรอ กูตันก็ได้อะ
ณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลละเลิก เรียนเชิญคุณหญิงตัดริบบิ้นเพื่อทำการเปิดพินัยกรรมครับ
เชิญคุณแม่ครับ ตัดริบบิ้น
อะไรครับ
เน่คน เราเปิดพินัยกรรมนะไม่ได้มาเปิดสะพาน
คุณหญิงเห็นไหมครับเวลาเขาจะเปิดงานอะไรใหญ่ๆนะเขาต้องมีตัดริบบิ้นก่อน
อ๋อจะเปิดอะไรก็ต้องมีตัดริบบิ้น
ครับ
เวลาคุณไปเปิดบริสุทธิ์คุณตัดริบบิ้นไหม
อ๋อไม่ครับ อ๋ออันนั้นผมไม่ได้ตัดครับผมใช้เอาปูนหมายไว้ เอาละครับตอนนี้ผมจะอ่านใบพินัยกรรมนะครับทรัพย์สินทั้งหมดนะครับของคุณท่านมีทั้งหมดรวม 5,500 ล้านครับ
ดีใจอะไรขนาดนั้น
พอเหยียบตีน
รู้
ใหม่ๆเลยนี่ใหม่เลย
ผมเองอันนี้ก็วนเร็วไปนะอันนี้ก็เล่นบ่อยเล่น
โอ้ยคุณไม่ต้องเล่นกันละ
ทรัพย์สินและมรดกทั้งหมดรวม 5,500 ล้านบาท คนแรกที่จะได้รับก็คือลูกชายคนโตของคุณท่านก็คือคุณณฤเบศ
โอ้เดี๋ยวคุณทนายครับอ่านผิดหรือเปล่า
อ่านผิดอะไร
อันนี้ลูกชายได้ไงนี่ผมก็ลูกชายเหมือนกันนี่ลูกสาวด้วย
ฟังให้จบก่อน มรดกที่จะมอบให้คุณนฤเบศเพราะลูกชายที่เขาไปทิ้งที่ตกระกำลำบากที่อเมริกานะฮะ ผมก็เลยที่จะมอบให้กับเขาเป็นมรดกเพียงเล็กน้อย
ว้าย
เพียงเล็กน้อยครับ
น้อย
ก็เป็น
ไงลูกเล็กน้อยเป็นไรจ๊ะ
กระมังเลยนะ
ใช่ค่ะ ถึงเขาจะได้ก็คงได้แค่ถ้วยถังกะละมังหม้อ
พอละคู่กันไอ้นี่ก็ตันไอ้นั่นก็ลืม
มรดกที่คุณนฤเบศจะได้รับก็คือถ้วยถังกะละมังหม้อ
นั่นไง นั่นไง
ไม่ใช่แค่นั้นครับมีกระทะด้วย รวมทั้งรถโตโยเป็ดคันเก่าอีกหนึ่งคัน
คุณแม่ครับโตโยเป็ดเนี่ยถ้าคุณพ่อจอดไว้หลังบ้านอ่ะสะระแหน่เต็มเลยไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่าก็ไม่รู้พวกเรานี่มันต้องระดับเบนซ์
เบนซ์ยังเหลือรถเบนซ์
ส่วนคุณชายจะได้รถเบนซ์คันเก่า เป็นของท่านอีกหนึ่งคันครับ
โอ้โห รถเบนซ์เอาไป
ยังเหลือเล็กซัสออดี้
โปเช่
โปเช่
เฟอร์รารี่
เฟอร์รารี่
แท็กซี่ ไม่ได้ นี่เรื่องใหม่ๆนะสไลอี้รวม
รวมทั้งรถเล็กซัส ปอร์เช่เฟอร์รารี่และรถทุกคันในบ้านหลังนี้ยกให้กับคุณนฤเบศครับ
เดี๋ยวลูก กากากูกูไม่ต้องตกใจลูก
ยังไงล่ะแม่มันยังไงรถไปของมันหมด
มันก็ได้แต่ลดไปอย่าลืมสิว่ามรดกของคุณพ่อเนี่ยอีกเยอะแยะเป็นร้อยๆพันๆล้านแค่ลดให้มันไปลูก
ครับคุณแม่
และที่ดินทั้งหมด รวมกว่าหมื่นไร่ทั่วประเทศ
หมื่นไร่
รวมทั้งอสังหาริมทรัพย์มูลค่ากว่า 5,500 ล้านบาท รวมทั้งธุรกิจ ทั้งหมดขอยกให้แก่
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย แป้งเย็นไอโอเดิม
ธุรกิจ ทั้งหมดขอยกให้แก่ อ้าวเที่ยงพอดีผมหมดเวลาครับต้องไปทานอาหารกลางวัน
เดี๋ยว
อะไรนะครับ
นี่ คุณไม่ได้มาทำงานตอกบัตรนะฮะมีพักทงพักเที่ยงอะไรจะบ้าหรือไง
เอาผมทำงานผมก็ต้องมีเวลาพักในตอนนี้มันเที่ยงแล้วผมต้องกินข้าว
เอ๊ะนี่อันนี้ฉันจ้างคุณมาทั้งวันเข้าใจไหมฉันเหมาคุณมาแล้ว
เอาแล้วถึงเวลาผมไม่กินข้าวหรอกแล้วถ้าผมไม่ได้ทานยาและอาการผมกำเริบขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
อ๋อมันเป็นโรคอะไรวะลูก
โรคอะไรอ่ะกำลังแคเรื้อรังไง
นี่เอางี้ละกันดิฉันให้พิเศษคุณไม่ต้องพัก
อะไร เอาอย่างนั้นต้องทำโอนะครับ
โอ้โถก็อีแค่โอติน
เนี่ย overtime
จะบอกให้ถ้ามันตันก็อย่าฝืน
เดี๋ยวฉันให้โอทีคุณละกัน
ทรัพย์สินและมรดกทั้งหมดมอบให้แก คุณ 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 คุณไม่เกี่ยว คุณ ไม่ใช่คน มรดกทั้งหมด มอบให้แก คุณชายนฤเบศ
นี่มันโกงกันใช่ไหมเนี่ยมันไม่จริงอะอะไรกันอะ
อ้าวก็เท่ากับทรัพย์สินทั้งหมดอะมอบให้คุณนฤเบศทั้งหมดครับ
เนี่ยฉันถามหน่อยแล้วพวกฉันเนี่ยได้อะไรกันบ้าง
คุณนายครับคุณนายก็อยู่คุณท่านมานานแล้วมีลูกถึง2 คนจะไม่ได้อะไรแล้วมันเป็นไปไม่ได้ครับ
นั่นน่ะสิคะ
ยังมีที่ดินอีกครับท่าน
ที่ไหน
รู้สึกว่าจะเป็นกลางใจสีลมเลยครับ
โอ้โห
สีลม
อ๋อไม่ทราบว่ากี่ร้อยไร่คะ
เดี๋ยว
ที่ดินรู้สึกว่าจะประมาณ3 ศอกจำนวน3 แปลงครับ
คุณแม่คะที่ดินน่ะเยอะมากเลยหนูจะสร้างบ้านให้คุณแม่แล้วก็เอาสร้างห้องให้คุณแม่เต้นรำด้วย
นี่สามศอกปากมึงยังกว้างกว่าอีกไม่จะบอกให้
อ๋อนี่เลยครับอย่าเพิ่งทะเลาะกันครับมันไม่ใช่ที่ดินแค่ตรงนั้นที่เดียวยังมีที่ดินที่ต่างจังหวัดอีกครับ
ชุมพรประจวบอะไรไม่เอานะคะ
ไม่ใช่ครับอันนี้ออกไปทางด้านนี้ครับทางภาคทางภาคเหนือครับแล้วบรรยากาศที่สวยมากครับที่ดินกว่ารู้สึกประมาณเกือบ 5,000 ไร่ จะไปอยู่เมื่อไหร่แล้วบอกเลยนะครับ
ไม่เอาหรอก
ไม่เอาดีกว่า
ก็เป็นอันว่าทรัพย์สินมรดกทั้งหมดของคุณท่านมอบให้กับคุณนฤเบศแต่เพียงผู้เดียวครับ
โอ้ยเป็นไปไม่ได้หรอกคุณแม่
อย่างนี้ฉันไม่ยอม
แล้วพวกเรา
โกหกกันดิคะ
พวกเราก็เป็นลูกเหมือนกันเนี่ย
ใช่
ทำยังไงคุณทนายมั่วหรือเปล่าเขียนเองหรือเปล่าหรือมีใครมาจ้างวาน
คุณหญิงครับ คุณหญิงอย่าลืมนะครับ ว่าสาเหตุ ที่คุณท่านต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศกับคุณหญิงใหญ่ เพราะอะไร คุณหญิงก็น่าจะ รู้ หรือจะให้ผมเนี่ยไปประจาน
ก็ได้
แม่ครับเอาไงดีครับ
ไปลูกแล้วกลับกันดีกว่า
กลับทำไมอะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของมันแล้วพวกเราล่ะครับ
ยังไม่ได้อะไรเลยนะคะคุณแม่
อย่างน้อยๆบ้านหลังนี้เราก็ไม่ได้อะ
ใช่นะคะ
คุณแม่ไม่ต้องกลัวผมกับน้องจะพาแม่ไปนอนวัดครับ
บ้าหรือไง
ไม่ใช่บ้านเราอะ
ไม่ต้องกลัว
อย่างน้อยๆเนี่ยนะเราก็ยังมีที่ซุกหัวนอนใช่ไหมคุณทนายบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นของฉันใช่ไหมคะ
อ๋ออันนี้ก็ไม่ใช่ครับเพราะบ้านหลังนี้ก็ยังเป็นของคุณนฤเบศเหมือนเดิมครับ
นั่นไงคุณแม่
กากา
กากา
กูกู
กูกู
วัดไหนใกล้สุดลูก
อ้าว ไอ้บอกไม่ไปไง
ไปกันดีกว่าลูกเราไม่เหลืออะไรแล้ว
อย่าอยู่เลยมันไส้
คุณหญิงครับ
ตรงนี้ดินี่ก็ซ้อมมายืนนี่ก่อน
ถึงแม้ว่าพินัยกรรมจะเขียนว่าบ้านเป็นของผม แต่ผมก็จะขอยกบ้านหลังนี้ให้คุณหญิงครับ
คุณชายนฤเบศ คนอย่างฉันนี่นะ ไม่ต้องการบ้านหลังนี้หรอกเพราะคนอย่างฉันเนี่ยไม่ได้ต้องการของเพียงเท่านี้ แม้แต่บ้าน AF ของคุณฉันก็ไม่อยากได้ ฉันจะต้องเอาของที่มันใหญ่กว่านี้
คุณชายครับ ฉันจะขอเป็นทาสรับใช้ของคุณชายนะครับ
รับยัง
จ๋า
ไปด้วยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวไปเคลียร์กับเจ้านายเก่าก่อนนะคะแล้วจะกลับมาเป็นทาสรับใช้ เชิญสิ
ผมคอ
แม่ไปฮะ
ไปแล้วไปแล้วไอ้พวกตันไปแล้ว นี่ไอ้พวกไปตันนั่งตายอยู่20 นาทีแล้วเนี่ย
เอาละ
ทีนี้ล่ะเป็นของเราละ
เอาละครับคุณชายยังมีเรื่องอีกหลายเรื่องที่เราต้องคุยกันเชิญนั่งก่อนเลยครับ เอ้า
คุณทนายเป็นไรครับ
เก้าอี้ไปไหน ทำอะไรเนี่ย
มาลุกเดี๋ยวผุดลุกผุดนั่งอะไรก็ไม่รู้
เอ้าก็ผมเป็นทนายผมต้องไปคุยกับเขาไงเราออกไปทำไมล่ะ
ก็เห็นว่า สบายสบายดีนั่งอย่างเงี้ยโล่งกว่านู้นอีก
อันนี้มันสบายเกินไป อ่ะนี่สบายใช่ไหม
สบายมานั่งโอ้ยเนี่ย
ผมว่าคุณ
ทนายมาทางนี้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวผมไปคุยธุระด้านนู้นนิดนึงนะครับ
ไปอีกแล้ว
คุณชายครับ เอ้าแว่นผมไปไหนเนี่ย เอ้าขโมยไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย เอ้าทำไมนี่คนใช้บ้านคุณชายจะมาขี้ขโมยอย่างนี้ครับเนี่ยแว่นผมไปตอนไหนเนี่ย เอามานี่เลย นี่ขี้ขโมยนี่หว่า
ฝากเราไว้เถอะ สมบัติทั้งหมดเนี่ยเป็นของคุณชายเหมาะที่สุดแล้วครับ
ใช่ครับ
ยินดีด้วยครับ
เพราะนางรันจวนคนเดียว
เพราะนางรันจวนคนเดียว
คุณหญิงใหญ่ต้องไปอยู่ต่างประเทศ
คุณหญิงใหญ่ถึงได้ไปอยู่ต่างประเทศ
การที่ได้สมบัติคืนมา
การที่ได้สมบัติคืนมาเนี่ย
มันก็สมควรแล้ว
มันก็สมควรแล้ว
ทำไมจะคิดเองบ้างไม่ได้ไง
อะไร
ไม่ทำไมไม่คิดเองเนี่ย
ก็นี่ก็คิดเองไง
คิดเองไงแล้วคำพูดฉัน
อ้าว ก็นี่ก็คำพูดฉัน
อ้าวแล้วก็พูดทำไมอ่ะ
ทำไมล่ะมัน
ก็คำพูดฉันไม่ใช่ของแก
เอ๊ะทำไมมันเหมือนกันไง
เออเหมือนกันอ่ะ
ก็ นี่ถ้าฉันพูดก่อนแกก็พูดเหมือนฉันอยู่ดีอ่ะ ยินดีด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอไปเคลียร์ก่อน
อยากไปดูแลห้องไปจัดห้องให้นะคะ
เดี๋ยวนี่ทางนี้เลย ไป
ครับ ทุกอย่างก็ เรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องพินัยกรรมก็คุณชายก็เป็นได้แต่เพียงผู้เดียวแต่ว่ายังมีเรื่องสำคัญอีกเรื่องนะครับที่ผมอยากจะบอกคุณชายนะครับ
เรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องมรดกครับก่อนที่คุณชายจะได้รับมรดกทั้งหมดของคุณท่านเนี่ย คุณชายต้องมั่นหมายกับผู้หญิงที่คุณท่านได้มั่นหมายให้ไว้ขึ้นเป็นลูก